You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ทางบริษัทก็มีการประกาศนะครับการเข้าลงทุนในสองบริษัท listed ในเมืองไทยหนึ่งแล้วก็มาเลเซียหนึ่งนะครับโดยในส่วนของบริษัทในเมืองไทยก็ได้แก่ เอ เอ็น ไอ นะครับ Asia Network International ซึ่งบริษัทนี้ก็เพิ่ง ไอ พี โอ ไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Air Freight นะครับขนส่งสินค้าทางอากาศนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยบริษัทก็ประกาศว่าจะซื้อหุ้นเพิ่มใน เอ เอ็น ไอ อีก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เขาซื้อตั้งแต่ ไอ พี โอ เนี่ยประมาณสักเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซื้อสะสมมาตลอดจนถือ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก่อน ช่วงเมื่อวานนี้นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการ ทำการ transaction ตรงนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำให้การถือหุ้น ใน เอ เอ็น ไอ ของ SJWD เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นทุนเมื่อวานนี้ล็อตหลังเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปดห้า บาทนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือบริษัท listed ที่ทำโลจิสติกในมาเลนะครับคือ Swift Hollard Berhad นะครับซึ่งก็ตรงนี้เขาก็ซื้อที่ ศูนย์จุดหกสาม ริงกิตนะครับต่อหุ้นก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก สี่จุดเจ็ดสอง ต่อหุ้นโดยที่ซื้อไปที่ ยี่สิบจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เงินลงทุนทั้งสองโครงการรวมๆกันเนี่ยก็ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย ล้านนะครับ อันนี้ตัวตัว Swift เนี่ยก็คือทำธุรกิจในส่วนของตัวที่เป็น Land Inland Logistics นะครับทั้งรถหัวลากนะครับแล้วก็ขนตู้คอนเทนเนอร์ขนสินค้าอันตรายขนของต่างๆนานา ทั่วทั้งในส่วนของมาเลเองแล้วก็มี linkage ไปที่สิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยทางบริษัทก็มองว่ามันทำให้ service ของตัวบริษัทเนี่ยมันมีครบถ้วนมากขึ้นนะครับอย่างตัว Air Freight เองเนี่ย เอ เอ็น ไอ เนี่ย SJWD ก็ไม่เคยมีธุรกิจนี้ขณะที่ตัว Inland Logistics ในส่วนของตัวมาเลเนี่ยก็ทำให้ Network ใน Southeast Asia ในอาเซียนตรงเนี้ยนะครับของตัว SJWD เนี่ยมีครบถ้วนก็ส่งสินค้ามาตั้งแต่จีน ไทยลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามมาเลไปสิงคโปร์ครบถ้วนได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ในแง่ของนอกจาก value ที่ไปลงทุนในหุ้นนะครับถ้าเขาเติบโตขึ้นไปได้โดยที่ SJWD เนี่ยส่งลูกค้าไปให้ช่วยกันเนี่ยเขาก็ยังได้ในส่วนของ linkage ที่สามารถทำให้ลูกค้าที่เข้ามาใน SJWD เนี่ยมี service ครบถ้วนอยากจะได้อะไรบริษัทก็สามารถ provide แล้วก็จัดหามาให้นะครับก็ในอนาคตก็คงจะมีการทำโปรเจกต์ร่วมกันระหว่างตัว partner ในแต่ละประเทศเพิ่มเติมมากขึ้นก็จะเป็นการ enhance value นะครับ คราวนี้เนี่ย key ของการลงทุนในรอบนี้นอกจากสิ่งที่เราเล่ามาแล้วนะว่ามันจะสร้าง synergy ยังไง แล้วมันจะทำให้บริษัท fulfill ในแง่ของ service ยังไงเนี่ยมันยังมีในเรื่องของตัวเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นนะครับถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขมันขึ้นไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ ตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็จะทำให้บริษัทเนี่ยก็คือ SJWD เนี่ยสามารถ take equity income จากกำไรของบริษัทเหล่านั้นได้เลย ซึ่งบริษัททั้งสองเนี่ยก็กำไรอยู่แล้วตั้งแต่ ในช่วงที่ผ่านมาอย่างถ้าดูตัวเลข เก้า เดือนปีที่แล้วนะครับของตัว ANI ก็กำไรไป หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็ที่ SWIFT เนี่ยก็กำไรไป สี่สิบเก้า ล้าน ริงกิตก็คูณ เจ็ดจุดห้า ไปก็จะได้ประมาณสัก สามร้อยหกสิบ ล้านเนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นการถือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเอากำไรคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย อันนั้นคือกำไร เก้า เดือนนะถ้าเกิดว่าเป็นปีก็จะ ต้อง ทำง่ายๆก็คือหาร สาม คูณ สี่ เข้าไปมันก็จะเป็น annualize ขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เอง impact ที่จะมีต่อ SJWD ก็คือกำไรส่วนเพิ่มที่มันจะเข้ามาตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปก็คือจะเริ่มตั้งแต่ quarter หนึ่งนี้เลยนะครับเราประเมินว่าปีนี้เนี่ยจะมีส่วนเพิ่มประมาณสักสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน ขณะที่ปีหน้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยหกสิบแปด ล้านนะครับขณะที่ดอกเบี้ยถ้าเกิดเรา assume ว่าเงิน สองพันสี่ร้อย ล้านทั้งหมดเนี่ยซื้อโดยกู้เงินมาทั้งหมดแล้วเราให้อัตราดอกเบี้ยที่ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นดอกเบี้ยล่าสุดที่เขาออกหุ้นกู้ได้เนี่ย ในส่วนของ net แล้วเนี่ยมันยังมีเป็น positive เข้ามาเป็นร้อยล้านนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของตัว earnings เนี่ยก็คือเป็น earning accretive นะครับในในเชิงของ finance เขาเรียกแบบนี้คือกำไรมันจะเพิ่มขึ้น ซึ่งเราก็มีการปรับประมาณการกำไรในส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จาก หนึ่งพันสี่สิบหก ล้านก็คือเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านในปีนี้ และปีหน้าก็เพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้านนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของกำไรปีนี้เองก็จะโต หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็น new high สำหรับตัว SJWD เพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยเรามองประเด็นตรงนี้เป็นบวกนะครับจากการเพิ่ม coverage ของตัว business เพิ่มเติมเข้าไปนะครับแล้วถ้าเกิดเราไปดูในแง่ของแผนของบริษัทเนี่ยคงจะมีการลงทุนแบบนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าถ้าดู ดี อี ก็ยังต่ำ ศูนย์จุดห้า เท่า ยังมี room ให้ เอ่อ leverage ในการที่จะเป็นการหา ตัว new business เพิ่มเติมเข้ามาใน portfolio อีกนะครับเพราะฉะนั้นในมุมเราเราเป็น outperform นะครับ target price เรามีการ adjust เพิ่มขึ้นนิดนึงจาก สิบเจ็ด บาทเป็น สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ครับผมครับ
ครับพี่โจครับผมถามนิดนึงครับแล้วผลประกอบการนี่มันน่าจะรายงานออกมาวันไหนนะครับแล้วก็ในเชิงของผลประกอบการเนี่ยในช่วงของ คิว สี่ ปกติ seasonal มันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ไตรมาสนี้ วันที่หนึ่งมีนาช่วงเช้านะครับก็คงจะมีการประกาศผลประกอบการปีที่แล้วทั้งปีออกมาซึ่งถ้าเกิดเราดูในแง่ของผลประกอบการปีที่แล้วเนี่ยไตรมาสหนึ่ง สองไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีประเด็นตลอดนะครับ
โอเค อืม
สามก็ยังมีประเด็นอยู่นะครับสองก็มีเรื่องถ้าจำถ้าจำกันได้ก็คือเรื่องปลาทูน่าที่ราคาแพงห้องเย็นก็เลยมีมีการเบิกไปใช้เยอะนะ occupancy rate ก็ soft ไปนะครับไตรมาสสามก็มีเรื่อง one time expense ที่เกี่ยวกับ entire business transfer ของการควบรวมกันระหว่าง เอส ซี จี แอล กับตัว SJWD เดิมนะครับไตรมาสสี่นี้ทางอาจจะดูโล่งขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆพิเศษไม่มีธุรกิจต่างๆดำเนินการไปได้ด้วยดี seasonality ของธุรกิจบางธุรกิจจะเป็น season high season ในไตรมาสที่สี่นะครับพวกห้องเย็นพวก warehouse พวกขนส่งอะไรต่างๆนะครับ ไตรมาสสี่เราประเมินในเบื้องต้นเนี่ยสี่ร้อย สองร้อยสี่สิบล้านนะครับก็จะโตได้ค่อนข้างเยอะเป็นจุดที่สูงที่สุดของปีนะครับโดย ความเสี่ยงเล็กๆอันนึงก็คือในเรื่องของการตี fair value ของตัว เอส ซี จี แอล เดิมนะครับของ asset ที่ acquire มาว่ามันจะต้องมีการตี fair ขึ้นตามมาตรฐานบัญชีว่ามันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ซึ่งมันจะมี depreciation เพิ่มเติมเข้ามาถ้ามันไม่ได้เยอะมากก็ ไม่ได้มี impact อะไรแต่ถ้าเกิดเผอิญ
อืม
กลับกลายเป็นเยอะมากมันอาจจะมี impact ระยะสั้นกับผลประกอบการในปีที่แล้วนะครับก็ก็คงจะเป็นเป็นปัจจัยเสี่ยงเรื่องเดียวถ้าดู core operation จริงๆเนี่ยน่าจะดีนะครับแล้วปีนี้เองเนี่ย ด้วยการ ramp up ของของ ตัว operation ของ key business ทั้งหมดโดยเฉพาะ automotive นะครับเขาได้เป็น เหมือน sole agent ในการที่จะเอา รถยนต์ บี วาย ดี เข้ามาในเมืองไทยตอนนี้ บี วาย ดี ขายดีมากจอดแทบจะหาที่จอดไม่ได้นะครับในส่วนของ yard ของเขาห้องเย็นก็เต็มเพราะราคาปลาทูน่าลงนะครับคนก็เอามาฝากกันเยอะนะครับ warehouse ยิ่งเต็มหนักเลยนะก็จะมีเรื่อง transportation ของที่เป็นถ่านหินกับปูนซีเมนต์ที่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในระดับที่ควรจะเป็นนะครับเพราะว่าถ้าดู demand ของของสินค้าพวกนี้ก็ดู soft ลงนะครับในช่วงที่ผ่านมาจากในเรื่องของ อี เอส จี Green แล้วก็ในเรื่องของตัว demand ของ construction ในเมืองไทยที่อาจจะยังดูไม่ได้ไม่ได้สูงเหมือนระดับปกติเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็จะมีเรื่องนี้ที่เป็นประเด็นนะฮะแต่ว่าการเข้าไปซื้อหุ้นกิจการเพิ่มเติมมันก็เป็น quick win นะครับเพราะซื้อกิจการที่มีกำไรแล้วมันก็ทำให้กำไรเนี่ยมันถูกแชร์เข้ามาแล้วก็กลบในส่วนของตัว ความความผันผวนของบางธุรกิจไปได้เพราะเนี่ยปีนี้เราคิดว่าทางค่อนข้างที่จะโปร่งในเชิงของการทำ
อืม
new high สำหรับตัวกำไรแล้วก็น่าจะเป็นสี่หลักได้ครับบอมครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณมากครับบอมครับสวัสดีครับ